สวัสดีครับผมเก่ง 87GARAGE นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ Ford Ranger เข้ามาเคลือบเซรามิกนะครับทีนี้เก่งจะมาอธิบายเรื่องของขั้นตอนในการทำเซรามิกของทางร้านเดี๋ยวตามไปดูได้เลยครับผม
Tell her she invited to the party. If you mad, tell your boy, but we can fight about it. Cause you been sending snaps all week and that ass kinda fat, I wanna rhyme about it. Maybe it's a phase, I don't care. I just wanna see them goddamn legs shake. Hit it from the back so hard, best shorty ain't never seen the bed break.
ทีนี้เราทำการล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการล้างนะครับเราก็จะมีฉีดน้ำยาสลายคราบผ้าเบรกที่ติดกับตัวล้อนะครับแล้วก็ทำการลงดินน้ำมันเอาที่คราบฝังลึกออกนะครับก็จะมีพวกคราบยางมะตอยคราบยางไม้ครับเราก็ทำการเคลียร์ให้ลูกค้าให้หมดครับผมและทีนี้ก็เรามาถึงขั้นตอนการตรวจสภาพสีของรถนะครับเราก็จะมาดูว่ารอยไหนที่เราขัดออกรอยไหนที่ลึกขัดไม่ออกเนี่ยเราก็จะทำการแจ้งลูกค้านะครับผมและทีนี้ทางร้านก็จะมีรบกวนขอไลน์ลูกค้าไว้ครับถ้าเกิดว่ามีปัญหามีรอยตรงไหนขัดไม่ออกเนี่ยเราจะแจ้งลูกค้าหรือก็อัปเดตขั้นตอนในการทำงานของเรานะครับ
คันนี้ลอยไปไง
คันนี้แหละครับรอยก็ขนแมวเยอะขนแมวเยอะมากเลยอันนี้ก็ต้องมาดูว่าสีฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะบางต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าสีฟอร์ดเนี่ยจากเมื่อกี้วัดสีเนี่ยอยู่ที่80 89 เองครับผมเราก็ทำการขัดได้ประมาณไม่ได้เยอะเพราะว่าสีค่อนข้างจะบางถ้าขัดหนักหนักเกินไปเนี่ยสีอาจจะเปิดได้ครับผมแล้วการปรับสภาพผิวได้นิดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถจะปรับสภาพผิวได้ขนาดไหนครับผม
Tell her she invited to the party. If you mad, tell your boy, but we can fight about it. Cause you been sending snaps all week and that ass kinda fat, I wanna rhyme about it. Maybe it's a phase, I don't care. I just wanna see them goddamn legs shake. Hit it from the back so
ครับผมทีนี้เราได้ทำการขัดปรับสภาพผิวรถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างก่อนขัดและหลังขัดเลยครับผม รถคันนี้ค่อนข้างจะขุ่นมากแล้วก็มีรอยขนแมวค่อนข้างจะเยอะเราก็มาดูเราปรับสภาพผิวเอาแลกเกอร์ลงนิดนึงเพราะว่าสีของ Ford Ranger ตัวนี้ค่อนข้างจะบางมากครับแล้วก็ดูความแตกต่างนะครับแล้วทีนี้เราก็จะเรื่องรอยเนี่ยเราก็ต้องอธิบายลูกค้าบางรอยเนี่ยถ้าลึกเนี่ยเราไม่สามารถขัดออกได้เพราะว่าถ้ารอยมันลงไปถึงเนื้อสีเนี่ยเราก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นอกจากขัดให้เขาจางลงนะครับเราก็ทำการแจ้งลูกค้าว่าตรงนี้จะเป็นรอยลึกนะครับเราก็จะชี้แจงลูกค้าให้ได้ว่ามีรอยตรงไหนตรงไหนที่เราขัดไม่ออกนะครับเราก็อธิบายลูกค้าได้ครับทีนี้รถก็พร้อมเคลือบเซรามิกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
Tell her she invited to the party. If you mad, tell your boy, but we can fight about it. Cause you been sending snaps all week and that ass kinda fat, I wanna rhyme about it. Maybe it's a
ครับทีนี้เราก็ทำการเคลือบเซรามิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีอย่างพลาสติกอย่างรถคันนี้ใช้งานมา1 ปีพลาสติกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นขาวทีนี้เราก็ในการทาน้ำยาให้เขาดำขึ้นแล้วก็รักษาพลาสติกเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ก็ดูความเงาของรถในส่วนต่างๆนะครับเราก็จะลง detail เลยทุกอย่างก็มาดูไล่ดูได้เลยครับผมความเงาแต่อันนี้ขออนุญาตนะครับไปดูนี้ครับอันนี้ไม่ออกนะครับบุบครับ ครับผมว่าจะมีรอยลึกบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ต้องทำการแจ้งลูกค้าอย่างนี้จะมีเส้นเส้นหนึ่งจะเป็นรอยลึกผมได้ทำการแจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นรอยลึกขัดได้ออกประมาณนี้นะครับลูกค้าจะได้เกิดความเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเคลือบเซรามิกแล้วต้องขัดแบบให้เกลี้ยงให้หมดนะครับความจริงก็ต้องมีรอยส่วนที่มันเอาออกบ้างไม่ได้ครับก็ต้องการแจ้งลูกค้าครับผมสำหรับคนที่สนใจเคลือบเซรามิกกับทางร้านเรานะครับติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ87 GARAGE ยินดีให้บริการนะครับมีทั้งบริการติดฟิล์มใสกันรอยฟิล์มกรองแสงนะครับแล้วก็มีล้างเคลือบสีบริการให้ลูกค้าและในส่วน ต่างๆฟอกเบาะฟอกพรมนี้เราก็บริการหมดเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
Tell her she invited to the party. If you mad, tell your boy, but we can fight about it. Cause you been sending snaps all week and that ass kinda fat, I wanna rhyme about it. Maybe it's a phase, I don't care, I just wanna see them guys.